เออคือข,ของเราได้แสบมันมันได้เรื่องได้ไปน่นนะนหนเือเคยเป็นไหลพอดัเนื้อมาไดเรื <the> ่องได้ใส่เขาได้ใส่รับมันง่ายดอกกั่าเขารนะนี้เขาบอกตพิ่ใช่บบุญนะบาจะบัวอยากที่บเตียงบ้าพอเป็นมิตงูปลาลาปลาเป็นยังล่ะปลาไมมีไซิมได้บ่ ลิบบบอว์เพิ่นบ่ได้คั่วมาบ่ซัยนะเอออ่อ่าดยๆย่านยูย่านแมนๆตัวนี้นี่บ่แมนมาลงมาเลโด้ยเพราะย่านนี้เขาต้องทำมันสุกก่อนพี่น้องเนาะอ่าบุน กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางเล่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทั้งต่างประเทศนาะพี่เนาะเอาพี่น้องเอ้มาพบมาพอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิร์มชาแนลคือเก่าคือเดิมเ้อพี่น้องเ้อมณีกายุบานหน้าแผกเมืองอสะพังทองแขวงสวรรค์นาเขตน้อพียงเนาะมณีกาญุนี่แหละพี่น้องเอ้มาซื้อดินรอนต้นหญ้าให้ทางน้องตาหาพี่น้องเนาะจากไากะอ่าลุงกะ ต้องกราบขอบุญขอบคุณขอบมอุกขอบใจทางผู้ใหญ่ทั้งประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ท่านันึ่งพันอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเพื่อนเราต้องกราบขอบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเนาะที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจส่งเงินมาสมทบให้ทางอิลาตาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยเมื่อเมื่อหนิก็พอดีมาครบทีมพี่น้องเนาะนัดหมายกันมาพบพ่อกันเบิดสุขู่สู่คนพี่น้องมื้อนี้ก็พอดีเนาะพี่น้องลุงกับทางเอื้อเย็นพี่น้องเลยเอเยนจะดีเฮาเพิ่นก็สดซอยทางลุงเฮอรมาหลายต่อหลายครั้งให้ เป็นสะพานบุญให้เอือ้อยเฟินพี่น้อ,นองอเพื่อนกระหายลุงอ่ามาทำบุญในเนื่องในวันเกิดที่ผ่านมาแล้วว่ากับเอื้อยเล่ากับไหลุงเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำทางทีมงานเ,เนี่เน้อนเฮิมเน้อไปสั่งว่าเอาแบงอ่าปันปันส่วนกันไปทำบุญเอาน้ำไปถวายวัดถวายปัจจัยแล้วกลับมาอ่าไปซื้อเข่าของแจกทั้งอันมู่บ้านอ่าแม่น้องมวยแต่กล็ลาชุดเป็นไฮดิ้งเข่าทีมงานพี่น้องเนาะ หาโอกาสแบบนี้โดนแล้วพี่น้องเพื่อสีพ่อเนาะพี่น้องมาเมนี้กะโอกาสหอดจอดถึงพี่น้องนอง้อลุงกันเลยอ่ามากินข้าวขีนหนามน้ำกันกันกบทีมงานอยู่ที่ดินร้อนต้นหญ้าทางพี่และพี่น้องเอ้ทางเฮือนอ่าน้องมู่ดินร้อนต้นหญ้าทางอีลาตาเพื่อนเนาะพี่น้องมืเอนี้กะมาครบมามากตาทางสาบุญบ้านนาคันสีขาดกระขาด,ขาดบา่อเสียงผู้เดียวมืเอนี้พี่น้องเนาะทางบุญเสาอ่าอ่าบุตรมันนาเน่านาทาง อ่าบอลลี่มาสุกคนพี่น้องเนาะทางบ่อเสียงเพิ่มมาแเลยเพิ่งกลับไปก่อนมาสันว่ะอ๋อโอเคเนาะพี่น้องจะไหนกระลุงกะต้องกราบขอโทษขอให้ทางอือเย็นในหลายเนาะที่มันเฮ็ดให้ซัดซาเนาะพี่น้องอาจสิโดนแน่กะเฮ็ดให้เด้อเอื่อยเด้อมันนี่กะมาคขบหน้ามากตากันเนาะพี่น้องจะไหนกะเตรียมที่เตรียมหามองกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเนาะทางทีมงานกลับไปโดดคลิปโหลดอันนี้ก่อนเดี๋ยวกจะกลับมากะเขากระสิได้ ากินเขา่ากินน้ำน้ำกันว่าลุงซื้อ,อยังมาแน่พี่น้องมน,นีิโอ้ยหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเนาะเอา,เอาพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งถ้าส้มบรรยากาศกินเขา่าอยู่บ้านหน้าแพกส้มแซวกันอยู่กลางเลนเลยพี่น้องนนเนาะมนีิจกกักไายก็ได้มากหน้าแพกเลยเอามันเต็มที่เลยมน,นีิพี่น้องเนาะโอเคไปพี่น้องป่ะเอาซื้อดินนอน์ตัญญากรรมสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วมนนีเกสิเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำกับเป็นทั้งเงินเงินจะดีเพิ่นเนาะเลยเย็นเฮาพี่น้องเนาะขอ,นขอบคุณขอบคุณเลยหลายเอ๋ย ทีนี้น้ำจิตน้ำใจให้น้องๆได้กินข้าวกินน้าบุนีเก็สมมากิดบรรยากาศพร้อมผพวกันะพี่น้องมันบ่มีโอกาสแบบนี้มันหายากมบุนีมาพัวกันพอดีไปพี่น้องไปโดยเนาะพี่น้องเนาะปไดตัวลุงสื่อมาบุรีโอ้ว่ยบ่แม่นหน่อยถึงอย่างเนยะกับเข่าสื่อมาเบิบล้านกลัวๆพี่น้องเนาะป่าเผาโตระแสนสีถึงอย่างเสื่อมาหาโตกระหาแสนถึงอย่างเนาะแล้วก็นนี ลาบหมูเน่พี่น้องซุปน้องใหม่เน่ตรงนี้นั่นเน่เนาะพี่น้องบ้าโตอย่งเลยอันนี้จะตีเตรียมเข้าไปทางพนเนี่ยพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้อีลาบหมูพิ่นจัดการที่ก่อนเพียงเนาะมันหลายโพด่ได้พี่น้องแมยนี่นะเนาะมามามาอู้เอ้าพี่น้องเง้ยทางทีมงานเท่ากันมาหลายขู่หลายคนมาหนีโอ้ย ิพากันกินอยู่สาเด้อยู่พี่บ่อบอลีเจ้าวะอย่างนี้เสียงจักกระจันเลยเด้อพี่น้องเนืองเงีงเงน,งนเงนงเงงเงงเงงอยู่ทางอันว่าพว่กันไปภาคเก่าที่แล้วเนาะคือดินของน้องต้าเนาะว้าวใส่เสื้อสีเหลืองมืาอนี้เอาทุจ้าอยู่ลูกทุจ้าอยู่ไปายจ้ากันไปสุนพี่น้องไอ้ผิวพันธ์ไปโม่ไหนทางบอดีเลยเนาะไปาย บายีเด้อเพราะว่าเฮียยิ่ใช้เขาก็ะจำได้พี่น้องเลยโดยเฮ้ยลูกอิตาติตุ้ยนั่นเขาชิว่าอู้เรืยังยูทูปนั่นเขาชิว่าเอาไปคืนเอาเลยเขาชิว่าแล้วนี่เนาะเอ้าพี่น้องเลยเอ้าตางพี่ทั้งสาวกัมาพี่น้องน้องยุลินย์ําเนียพี่น้องยัยมันนี่กระไร้าธุบัดได้น้องบิวโดยโดยโดยไอซีไฮเมตเมเป้ง์ครับนัื่อยูทูปบอว์เมเป้งนี่ยเจ้าเออ โดยโดยน้องบิวน้องบิวลี่พี่น้องเอ้ยมันอีมาบดสุขูมสุขคนพี่น้องเนาะโดยเอ้าคือหิวมาแต่สองอันบัดที่นี่อยู่ในรถพุ่นรถกอง่วมหัวอยู่ไอสิมาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ามาเดี๋ยนี่นะขับรถพี่ก็ไปเลี้ยงกรงขานึ่งไปโดยกินอยู่พี่พ่อที่ว่านั้นอยู่พุทธเอาบ้องนี้พ่อโดยเอาสบายดีเด้อโดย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 ไม่ยัง กเห็นจ้องได้จะลักของข่อยผมมนข่อยกับมึงเคุดแจกสมทบเออคือเวพาที่เข่าหูอยู่ขนาดนี้นะอ่าสมทบเนี่ยอาบุญน้ำขันได้บาย่าเอ้ยอันไหนอันไหนอันไหนเรื่องนี้ว่าเตียงนะเพื่อนว่าชินนายลุงฮะขุกงอมชินเข้ามาแล้วโอ้ข่อยมีแล้วแต่ข่อยฉันไม่หยอดข่อยมีแล้วมีแล้วข่อยมีอยู่นั่นน่ะมาได้ฌานโดยหายอดเลยโดยแต่ยังหัวโดยโดยจะขอยก้มชิบเขาโอ้อยากได้วิวนะนี่เนาะนี่อย่างเดียวนี่โดยโดย โดยาตาอเอ้ยมีอันนี้อยู่บนนองกันว่าถั่ยบวงมีอยู่ว่าน้องทั้งน้องโม่พี่น้องเอ้ยวานหาทั้งน้องโม่ก่อนมือนนี้อาชีกินข้าวกินน้ำทีมงานเพิ่นหาดอหามาหายในเรื่อหลาเด้อคุณพ,พี่นองง้องเอ้อาชีขับรถเข้ามาเลยไปสั่นวะนั่งกินอยู่ในกลางเล่นนี่ชัเป็นยักษ์เคยฮ้มากินข้าวกินน้ำด้วยกันก่อนไดนะ้เฮ้ยเฉยเมื่อมาที่ได้ผากท้องผากใส่อยู่พี่เลยแล้วมือนนี้ โอ้ยตัวใหญ่ไปคิดก็ได้อันอันกระตูกล้ามใหม่มันสิพ่อไอซื้อมาเบิดล้านกลัวพุ่นโอ้แท้เลยนะเอ้ยกับเข่ายังลายเลยนะฮะตำฮวงมาเฮ้ยตำมาปิ้งปงปิ้งปลาเดี๋ยวจะล้างกระตูกันโดยเ่อวานเคยศาสตร์ปูแล้วนะมีวันศาสตร์น่ะเด้อโอเคแส now สบายดีเด้อทงพุนเด้อโดยโดยโดยเอาเอาเบนุ่มเนาะสบายดีป้าหน้ามืดตามัวเหมือนเนาะ อ้าวอนเดทในโมเมนต์มายังอื่นได้พี่น้องเ้ยโอยโดยไปไปไมาบนุ่มมาพี่โานุ่มมาโมนุ่มมะซ่ยข่อยหนมโมเมนต์ยังดอกสีหากับข่าวกับน้ำไม่กินยังไม่ได้กินข่าวเที่ยงได้ได้ข่อยบังนียบอกินเลยบอใครยุเสนอยรอดยุพี่น้องเลยหาศาสตร์มาปูเนี่ยเด้อทั้งปูใช้กางเลือพี่น้องเห้มาน่อยหลายขู่หลายคนบับ โดยเอาอันนี้ฝากก้อนน้องตัวนี้เอาฝากถือไว้ก้อนตัวนี้นะปลาไปเช่ยงพิณ้องเลยตั้งแต่สิ้นงัวเป็นห้านี่ปิ้งปลาตัวเลเซนไม่ใั่ปะหาตัวหาเซนหาแต่เพาะพึ่พิล่ำเลยเฮ้ยป๊อวี่แต่ปลาล้วนวันนี้แบบเป็นเหงียงเป็นยังพักน่าก็ตามโบมีปลาล้วนนี่ตัวเลเซนโพดโพดแต่ว่ามันแพงแต่พี่บันนีวันนี้อะไรลุงกับบุหูเดียวเด่ยงไรโดยโดยไปเลี้ยงปลาขายบ่โดยโดยมาพี่วันนุ่มไหม มาหิวกับข้าวกับน้ำก่อนมามาเด้อมาเด้อกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อทั้งเอ้ยยังไงจะดีเพิ่อนอ่าอย่างเลี้ยงจะโดนอะไล่ะทีมงานเขาอาตัวพี่น้อง,องเอ้ยใช้ยี่ดอกมานี่อ่าลูกหลานก็มานำคันว่ามันอ่าบ่าเพียงบ่พกอพกะพอได้เห็นว่ายืมน้ำลูกกำหลานพี่น้องเอ้มามามาเบาหนุ่มมามามา อดูเอาเอาเข้าโดยมีเข่าพี่น้องเข่าหาโลนะพี่น้องตับมะฮุงสี่โคกหาโคกจากมีอย่างไงลาบปลาซุปเนื้อไหมมีปลาแต่มีอย่างนั้นไงไข่เคอิลอะไรพี่น้องเอ้ยไข่ลูกๆเดี๋ยวหกพันชิ้นเลยนาะเบานุ่มเนาะเอาพี่น้องเอาสำเร็จรูปนี่พี่น้องคิว่าปลาคือบบ อันนี้คือแพงแถโอ้ของสำเร็จรูปมีแพงอีกที่น่าโม้รุ่มเนาะยอมรับพี่น้องว่ายอมรับเลยเอาไปบิดเป็นยังนี่ลุงเอาไปซอยเดี๋ยวเบิดบ่เบิดบ่เบิดอยู่เนาะเบิ่งเบิ่งมามาลุงเอาน้ำบรุงเอาน้ำไปลุงเอาต่ำหึงเอาน้ำพี่น้องเอ้เออตัวเสียงข้างอือเราว่าบม้นุ่มเราหนักน่าเพลินพี่น้องเอ้สอมาหลายโพล่ด้วยพี่น้องเนาะเออ าเาะเพื่อนเนาะเป็นไกะมาพบกับพ่อกันทีมงานมาหนิเกษกะมาหอดจอดถึงไปไปไปเี๋ยไปโดยโอ้่าเองือปหาั์ปลาชื่อคือปัญหาแสน กระจกใส่จกใส่จักเท่าวไร่ก็สร้างมานังนหรอกที่นีก็มันดนลลนุลนี่ยดิมาเราเราไม่สิลองมาเลยลุงบอกเอ้เย็นเพิ่งยังไงเลี้ยงทิ้งทีมงานตั้งแต่ดุลนี่ยด้อันสมบูรณ์แต่ว่ามันหาโอกาสมันบอกพ่อพี่น้องเอ้ยมืยอย้อนี้ได้โอกาสเนี่ยคับอ่าได้ซื้อมา,อามาเด้อเด้อมาเด้อไม่เป้งเด้อใส่อันมาอันสวายเพืเ่อนเด้อมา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 ด้วย อุ้พกโคนึ่งก็ด้ขอน้ำเย็นโดยโดยเอาเลยน้องเอาเลยเอาเลยมามามาน้องมาใส่มันเม่น้องยุริมาเด้อมากินน้ำกันได้สมเซลน้ำกันได้อ่าคนละครั้สองครักันยังใครกลัวโบอ่าบบได้กินได้พี่น้องเอ้ยโดยป่าเอาคนท้องคนใส่เนี่ยจำรับเลขต้องปลามาก่อนน้อยสบู่น้อยเพิ่นว่าเนาะอ่ามังเม่นยังได้พี่น้องกินง่ายอยู่ง่ายมันย่อยง่ายปลาเนี่ยตับมะฮงแน่มีลาบปลามี ปิ้งปลามีหลายอย่างหลายแน็อเพียงเนาะกินน้ำเลือดนี้ได้ข้าเมื่อหน่ะบ้านนี้ใช่ไอหน้ากินน้ำกันก็จะคำสองคำกับอ๋อกินเลือกินเลือดเอาละนี่เดินแบงเนาะแบงเดิาสบายดีเด้อทางบอจันทร์พี่น้องเนาะอ่าคอยเห็นเพิ่น อ่าอย่างผัวข้างเมายาเพราะฉะนั้นไล่ตีกันค่อยเบิ่งป๊าค่อยว่าตอนแรกค่อยก็นึกน้องน้ำผิงโทรมาเอาเมือพิษเลยคิดจนตายนะพี่นแดงเนาะโดยโดยไปเอกิ๊งิ่งปลาลูกนี้โดยประเทศเชิญไหมอย่างบ้านนี้ลุยเลยลุยเลยทั้งเอืยอยากจะดีเพิ่นนั้นว่าอ่าเพิ่นเพิ่นเลี้ยงเพราะฉะนั้นว่าเพิ่นอยากเลี้ยงทีมงานเขาแต้โดนนั่นแหละโดยมาแม่มาแม่มาเล้วมาบุญเลยเอาเอาพี่น้องเงยเนาะ แล้วเนาะมีนโอ้น um ี่นะจัญญานเต็มครืออยู่ันานเต็มลย่าเเ็อมคูโดยเจ้าเจ้าคพี่น้องเอ้ทางเอเย็นเพิ่ยาะเลี้ยงทีมงานแต่โดนแหละเงินเพิ่นฝากมาให้สองพนบาทอ่าเยยมันาเยยมันามาผมผมเว้นเย็นเฮาได้ผมเว้นเย็นเฮา Rồi. Đó thôi. Sao nào mình na thôi, bố nó từ hướng này đây. Trong ừ. ừ. mà lo ngam khinh mới chắc đi đi. nó Rồi. nên lạp pa bữa chắn này, lạp pa à lạp pa này hung dạng pa hong đây. Rồi. Thích đi cắt mua rồi sao bà đi đồ đồ thang rồi sao bà đi taoậ á khi đồng người chính kh 9 năm cả một chếtắm hôm người mi say mua mà mẹ vào đôi ด้วยเลยอ่านี่เนาะโดยแบ่งให้เพื่อนก็ได้เนาะโดยเอาปลาเอาปลาตัวนึงหั่นแบ่งให้เราก็ได้ปลาตัวนึงกับลาบลาบปลาก็ได้อันมาแม่น้องน้ำพิงค์โด้ลาบเนียวไปฉันวะโดยเจะลาบปลานนะั่นๆโดยโดยโดยเขาได้จะวางเงินเพิ่นอ่ะสองพันบาทอ่าคือสื้บุเรือลักแต่ปลาซื้อกระห่าเซนเลยบุเรือได้ ตัวเลือบะเงาเลยตหูเลยคุกละส้าพันได้อยู่ได้อยู่โดยอาเซนกับเกือบพันหนึ่งเนาะอาได้กัมีอันว่าลาบลาบปุงลาบปลาพี่น้องเลยจุกขยุ่นด้ย

ในกล้องชํำเห็ดแบบนี้อเนาะนอนยน้อนอยู่ปชันอีกมีบอนโดนไดกลายเป็นเชือเ้นะันีพี่น้องกล้องตายทัหมดดนนดจูบๆเชคนะนดดมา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 เอาพี่น้องเอ้ยโดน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 ดแอดอยู่ไม่จะเดย ดอยดอยแม่ตกใจพึ่งพ่มาใกล้ไม่เลจ๊กันลูกหล่ะเอาปะเอาปะถายได้หรอกเจ๊กันเออมันลุงมันพ่อย้าอมาใส่ผู้นี้โอ๊ยเพื่อนเพื่นสันหาหรอก โดยใครคอที่น่อยดินชื่อว่าเนี่ยอใครเยอะมากเลยโบราณเลยโดยดีสามรอบเลยแพงแพงเพกหนึ่งเกือบเกือบตกหนึ่งหน่วยหนึ่งสิบพันอ่ะ หมูไมยังไมกเดี๋ยวหมูไหมให้หมูไิหมูไมมให้หมูหน่อยหมูปิ้นนะหมูหามืนขายบังคัฮะนอนอพอเขายทาง่องตลาดตลาดเตรบใช้เบเตียงขยบายบางนู้นคบเตียงมึงยบายบางนู้นบางหามหมะอยบาทขอเป็นเงินไทยร้อยบาทขอดชื่อหามืนแล้วบอขายมึงนี่ โดยโดยพนปลาไปพูไปพูดอกมื่นกับบุคลยบ่นแมัเจ็ดมื่นเลยเราบาคำแปดมื่นเราขายเงี้ยเาจมื่หาก็ได้ปแต่เางินมีเจ็ดมื่นเมืนเจ็ดมื่เ่ยโอ้ยเจ็ดมื่นอาแ่ได้ยากแต่บ้ากันแน่นนโดยยังมาทันเลยนนบ้าอะไต้องให้แผนกบัญชีเอาภูยังมาที่นี่นะอีกนิดนึงอีกนิดนึง Ah, Cảm <laughs> ơn à. ừ. <laughs> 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 cái bạn đã theo dõi Để không อันขึ้นเช็ดปูนเช่นยังกันถือขึ้นไปน้ำหม้อเอาลุงโดยเดียวเจอกอดอยู่นอนห้องเขาห้องพักกันไปคนดีไซน์แฟนดรามีสุดดีบ่คอยบอมแม่คอยคอยอยากอยากมีแนวยอดใช่อยู่ได้คอยก็มีอยู่แต่คอยบ้าพ่ายอดอักมนีนะโดยบ้าพ่ายบ้าพ่ายวนไหนวันนี้มิตรไปคลิปหนาเลยเอ้าวคลิปนี่เป็นกินข้าวกินน้ำใช้คลิปหน้ายังมากันเนาะเดี๋ยวมันชิญเงามันชิญเงาโดยพี่น้องเอ้ยมาใช้หน้าบอมแมกเอ้ย บลีเราบกินปลาาบนีเราบกินปลามาาทนี้มาเงนี้มาเก่งมาลงมาลงมาเาพอดเวลาได้๋ยวได้เข่าเขมช่อหดอ่าห้ากิโลพี่น้องเข่าเฉพาะเข่านี่ใส่ผอมิดเลยโดยเ้าดีได้ดีได้มาไม่ได้กินข้าวเส้นหน่วยเบิ้งอันว่าใช้อันว่าอาจารย์มีว่าแมพูเลย เบด้บอจานเขาบบ่รจานเขจานขกพวหนให้ดูได้หามนี่ด้ยไปให้ทั้งอีหลาบิลลี่เนี่ยไปนี้ด้ยทั้งนั้นอีกน่ไปแย่งทาน่ัแจพรอมก็ได้ไปแย่งดดยใั่วนี้เอ้านี่ะนี่มูมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดีท่างพจานนี่พีท่นี้ทางนี้อยากร่วม ค่พเจ้าอานี่ดดาาคนปิดมานึ่งกัทว่างนั่งดแลหนเยหนโดยใช้สิ้มื่นว่าต่ำทั่วนะจดจาบต้อง่้่งอไ่้างดล่มั่วมาทางบุต่ั่วมาได้ยังเด้อพี่ต้องเด้อ่ได้เลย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 ่มาแม่มาแม่

โดยมั้อยข่เขายัดจับให้ก็ได้มะเจ้ากินก้อนพี่น้องเไงไข่แกะเรียบร้อยเลยอ่ามือนีก็อิ่มมุกอิ่มใจแล้วชำนี่ก็ได้เอาโดนๆโดยพ่อๆกันเที่ึงพี่น้องเอ้ยต้มหมกพี่น้องต้มหมกทั่วซุปน้ำไม้ลาบปลา อ่ามีกินน้ำเน้นอยู่กินนี่เอาว่าอีบอาบ่อนั่งจเกาเจ้าแล้วจะเกาเจ้าก็ได้นักกินอิ่ม่าฮะบ้องตรงอิ่มอิ่มกินเลยกินแ่จิทัแล้วครับนีไม่ใช่ไปไหนก็ไปไม่กนั่งเฮียนีนั่งซอมโูนี่แล้วมาโดยเอาบอัเ้นั่งอบ่้านั่งเน้นมหานั่งซอมโดยบ่บ่ม่งจก่บบบบ่ก่เอา่อ ลาบหมูลาบหมูลาบมูงดก่ในุงโดยบ่บ่บบ่่อยค่อยเอาลาบหมูบ่บ่เมนลาบงูเป็นใบอยู่บ่ผ่านอยู่บ่เพราะว่าอ่าเราแนะนำระบบลาบลาบเเด้อทำเด้อาะน้อยบ่เห็มันงครจ่ไปก่าวบ้าา ปวมุกเนือเป็นเนยว่าจัน์อันใครเด็กน้อยเล่นนาะว่วจันร์แซบอยู่ปะมันเนื้อใเยอะมากโดยใครบ้างมันสักกี่กระนวดช่มเหียไม่เ็ดอาคนฟังกีนได้เลยอกไปใกล้ก็ไปพังมึงง่ไดบเป็ดได้เนาะโอเคเนาะโดยมันบ่นเป็นง่ายๆได้เพียงไยแต่ว่ามันแซบได้ย้ำนะมัแซบอะลานอย่ากินขขานามาไม่ลุกมาเร็ว เฮ้ยมรตนะมันเห็ดอี่ไหนตีข้างในมันขึ้นั่ะเนาะโดยเพราข่อยวามันมีวิธีของเพิ่นเแหละโดยแม่เป็นโรงงานเป็นโรงงานเป็นบริษัทของเขาโดยอยู่ไปเห็ดโนนีบายมาแต่ไทยบ้นี่เนาะนหลามาแต่ไทยได้เต็มปากเผาอยังขมาแต่ไทยได้บอยเลยแบ่งแน่แบ่งแน่จ้ะเราบ่มาน้ากันเนาะเราบ่มานกันพี่น้องเลยโดยชุปหรไม่เป็นอะไเอาเรื่องยี่บ่ชุหไม กำลงอยู่อยู่ตำหงมอยังกระยับไปทั้งไม่เป้ง่ยเด้อได้แต่บ่จภาพไมภาพนะจภาพเดียวจังได้ดเรค่อยคู้อยู่ชุ้เจ้าคางยานมันนี่นะอิ่มเย้วค่อยู้วชเจ้าอิ่มแน่แนละมันนี่บ่ย่ยางกินเราเราไม่หิไปได้หรอโดยเน้นนะเน้นๆข้างในเป็นดำนะ้นมกีบูอา่ะเอาเจ้าคือดำนะของคอยปเรืองโมได้มันคนมันคนคนละมันคนบ่คือกันชั้ไหเบิ้งสีคู่เลยอ่าคันคนขาวสะอาดอาชี่แบบนั้น ห่านเห็นม่ฮะใช้บังหันเอาเ่านให้เล็บปอกมาเอีแม่เด้อกินเข้าเด้อโดยผลมาจะให้แต่าน้าพี่น้องเนาะย้ำเรื่องเลยไข่ปาบุญในดำมาหนิไข่าเตียงเลือยโดยแม่เราะไข่ตะดำ ไข่ดําเะโอไข่นี่วะโดยโดยไข่บันเรื่องอะไนี่แต่จะเป็นน้ำมับผู้เดียวในชื่อนะนี่นะสบุนก็บเได้เป็นยังคนโดย่บามำนะไข่บา่่าอาบเยอะแต่ลุกโแพงวะเออคือของเราได้แสบมันมันได้เรื่องได้แบบนแน่นได้เยดนกเคยเป็นไรบพระบ่าดับเนงบได้เรื่องเพอได้ใส่เขาได้ใส่เขามันงายเรากกวเขาื่ อันนี้เก๋วิ่มเพชดไผมาบุญนะ่าตะบ่อยากที่่าเตียงมาอเป็นนี่ไปลาลาบปลาเป็นยังไงลาปลาบ่มีไฟซิมไดนบ่อริบบว่าพิ่คนบ่ได้คั่มาบ่ซช่นนะเอออาอ่ากินิบดย่านยนยูย่านแมนๆนตัวนี้นี่บ่แมนมาลงมาเลยเลยเพราะนั้นนี้เขาต้องทามันสุกก่อนพี่น้องเนาะ

กินแล้วกินแล้วเนาะเอาตัวนี้คือโบกแกะตัวนี้โบกแกะบ่โบกแกะแต่กัดอ่าเสียใส่ถุงประมานยังเนาะลายเพรากินในพื้นที่เล่นกันลงเหรอโดยทั้งบ่ดทั้งมีกินปลาอยู่บ่กินกินอะไรอยู่ฉัน่มีบัลลี่พูดเยอะโบกคนมาปลาพี่น้องไหมบอกระมือได้บ่อีเลยลรหมูหันยับมาโดยได้แล้วเหรอโดยนี่นั่นนี่ก็ได้มันถั่วเนี่ยมาจากอะไรโดยคือโบมีไผ่อ่าอันนี้เนาะลรหมือเป็นอะไรมันบุคักบ่อ รับครับเนาะลาบหมูใส่หัวปีพี่น้องไงคันลาบแต่หมูอย่างเดียวมันกับมันกับบุมีกัไรบุติเพิ่นลาบมีใส่หัวปูลาบหมูหัวปีโดยแต่พี่น้องเงโยถืว่าดเนาะโดยเพื่อเรานบอกแกละให้แม่ปุ้ม่เมื่อกี้แดงแม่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 มม่แม่นมน่แม่่ม่แม่แม่ม่ เออพี่น้องเอ้ยนี่ติไปมอบเงินให้เราอยู่เถ่ดกันโดยโดยโดเอาโอเคได้บะเตียงให้ฉันกะเอาพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นทางเอ้ยจะดีทางเอ้ยเย็นเนาะเพิ่นอ่าอ่าอยากเลี้ยงเขาเลี้ยงโดยเลี้ยงเขาเลี้ยงงามทีมงานจะโดนแล้วแล้วบะเตียงให้กับบ่มีเวลาพาพภพมาพ่อกันวันนี้มีโอกาสพี่น้องเนาะจังเดียกะเอาขาดขอบุญคุณเอ้ยเพิ่นน้ำเนาะน้ำเนาะโดยโดยเจ้าคอยเศาลงเศร้าไพ่ใบวัยโดยแม่เอ้ยแล้วกะเนาะ เอากระบสบายนอนเราเราแมนล้วฟอกไตอาทิตย์นึ่งฟอกสมเทือเราอะเตื่อแล้วก็ได้นนนอยนอนนอนนอนอนตอนนอนนอานอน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 นอยนอนนอนนออยนอน่อนนีนนอนอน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 ่อนนอกนอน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 อนนอนอนน้นนอานอนนีนนอนนออนอนนอนนอนสุขนนนนนองเอนนอยโดยออนนอนนนนนอนออ ซื้อกับข่าวกับน้ามาเป็นสะพานบุญให้ทางเอื้อเยใจดีทางอเอเยนพี่น้องน้องเพิ่นกะให้ลุงมาเป็นสะพานบุญแต่โดนแล้วอ่าเนื่องในค่ายวันเกิดเราตั้งแต่วันที่หกเดือนที่ผ่านมาเนาะพี่น้องจากไายกะมาทดแทนอีกเดือนนี้เด้อเอ้ยเด้อขอให้เอื่อยอยู่ดีมีแห้งลำลำรวย,วยอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะเอ้ยเฮ็ดธุรกิจการงานยังอยู่อ่าลูกไข่ไข่เจ็บก็ขอให้มันอ่าผ่านไปลุล่วงด้วยดีเด้อเด้อขอให้เอื่อยมีแต่ความ จริญเจริญในศิลในธรรมเจริญเจริญในหน้าที่แต่งานสุขภาพเข้มแข็งแต่เขาเลยม,มีพลังพลานไม้สู่โลกสู่ไพ่ต่อไปเท่านั้นเนาะสมมตินี้ลุงก็แล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดี <S <S ขอบบุณทุกท่านเพื่อนบัตรสกุลสุขคนนะพี่น้องโดยไปแล้ว้ะเท่านเนาะบ๊ายบายพี่น้องเนาะ